สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้พระเทวรูปมาองค์หนึ่งครับ เป็นพระนารายณ์สี่กร องค์นี้เป็นเทวรูป ที่พิจารณาง่าย สูงประมาณสี่นิ้วครับ ถ้าใครชอบใหญ่ๆนี่แขวนคอได้นะครับ แบบเนี้ย สนิมหนาจัดๆเลยครับ ขึ้นสีครามเลย มีสนิมเหล็ก ระเบิดผุแบบแข็งแรงครับ พระเขาจะผุแบบเป็นชั้นๆ ทำให้เราพิจารณาง่ายขึ้น ถ้าไม่พูดถึงเรื่องพิมพ์คมความสวย องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่ ถือว่า น่าใช้มาก น่าใช้ น่าบูชา ถ้าใครเล่นพระประเภทเนื้อสำริด องค์นี้จี๊ดจ๊าดมากเลยครับ ไม่ใหญ่มากครับ ผมว่าจะเอาไปเลี่ยม พลาสติก ห้อยคอคู่กับไอ้พระธรวดีนั่งของผม นารายณ์สี่กรครับ เป็นพระที่มีปาฏิหาริย์คู่กับเจ้าแม่อุมา กับพระปางนาคปกอยู่ตรงกลาง ถ้ารวมกันเขาจะเรียกว่า พระนารายณ์ทรงปืนครับ องค์นี้ดูง่ายจริงๆ มีเซียนใหญ่ๆระดับ ที่มีชื่อเสียงของวงการ มาถามผมแล้วครับ มาถามผมถึงสามคน ทั้งเซียนลพบุรีและเซียน ใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงดังๆมา ผมเปิดให้เขาอยู่ที่หมื่นหกครับ เขาก็สนใจอยู่แต่เขาติตรงที่หน้าเขามันไม่ค่อยชัด หน้าท่านไม่ค่อยชัด บางคนเขาบอกว่าต้องเอาไปกอครับ กอแล้วแต่งหน้าสักนิดนึง เพราะสนิมมันดันนูนขึ้นมา ตัวจริงครับ เพื่อนๆครับ เอาแค่นี้เลยครับ เพื่อนๆครับ เอามาให้ชมกันแค่นี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆโชคดีมีชัยทุกคนนะครับ